สาม เหตุผลทำไมเราต้องเปิดร้านค้าบน eBay มากกว่า หนึ่ง ร้านค้า เหตุผลที่ หนึ่ง เพื่อเพิ่มรายได้หรือช่องทางการขายของเรานั่นเอง ลองคิดดูเล่นๆนะครับ ถ้าหากว่าเรามีร้านค้าเดียว แต่เราไม่สามารถขายสินค้าในร้านค้านั้นได้ทุกวัน เพราะการขายสินค้าเนี่ยบางทีเราก็อาจจะขายไม่ได้ทุกวันใช่ไหมครับ การเปิดร้านค้ามากกว่า หนึ่ง ร้านค้าจะช่วยให้เรามีรายได้มากกว่า หนึ่ง ช่องทางนะครับ สมมุตินะครับวันนี้ร้านค้าแรกขายไม่ได้ แต่ร้านค้าที่สองขายได้ วันถัดไปร้านค้าที่สองขายไม่ได้ แต่ร้านแรกขายได้ การมีมากกว่า หนึ่ง ร้านค้าขึ้นไปจะช่วยให้เรามีโอกาสขายได้มากกว่านั่นเองนะครับ เหตุผลที่สองนะครับช่วยให้ร้านค้าของเรานะครับติดหน้าแรกๆมากขึ้น เรามีมากกว่า หนึ่ง ร้านค้าก็จะทำให้สินค้าเรามีความหลากหลาย แล้วก็มีจำนวนสินค้าที่มากขึ้นนั่นเองจำนวนสินค้าที่มากขึ้น eBay ก็จะช่วยดันสินค้านั่นเองนะครับ แล้วก็เหตุผลที่สามนะครับช่วยลดความเสี่ยงนะการมีร้านค้าเดียวเนี่ยเสี่ยงมากๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าร้านค้าแรกของเรานะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดเราทำผิดกฎอะไรของ eBay แล้ว eBay ปิดร้านค้าเราเนี่ย บางทีเราอาจจะโดนลงโทษปิดไป เจ็ด วัน แสดงว่า เจ็ด วันนั้นเราหารายได้ไม่ได้บน eBay เลยนะครับ แต่ถ้าเรามีร้านค้าสำรองร้านที่สองนะครับ เราก็ยังกลับมาขายของบนร้านที่สองต่อได้นะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปเปิดร้านค้าเพิ่มกันเลยดีกว่านะครับ